สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะคะในข้อที่แปดครูขออธิบายให้ฟังแล้วนักเรียนลองจับประเด็นสำคัญแล้วก็ตอบตามที่เราเข้าใจนะคะเขาบอกว่าชายคนหนึ่งกำลังล่าปลาโดยใช้ไม้ปลายแหลมถ้าเขามองเห็นปลาที่ตำแหน่งคอควายเขาจะต้องพุ่งไม้ไปที่ตำแหน่งใดจึงจะมีโอกาสถูกปลาในความเป็นจริงนะคะเวลาที่เราสังเกตดูอย่างเช่นมีหลอดน้ำ นะคะเราเอาหลอดไปจุ่มลงไปในแก้วน้ำบริเวณที่หลอดอยู่ที่อากาศเราจะเห็นเป็นหลอดเหมือนกับที่เราเห็นปกติแต่เมื่อไหร่ที่หลอดจมลงไปในน้ำพอเรามองผ่านแก้วน้ำอะค่ะหลอดจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าการที่เรามองเห็นวัตถุที่อยู่ในน้ำผ่านจากอากาศไปยังน้ำเนี่ยขนาดมันจะใหญ่ขึ้นหรือว่ามันจะลักษณะว่ามันดูเหมือนมันตื้นขึ้นมาแต่ในความเป็นจริงมันลึกกว่านั้นก็เนื่องมาจากว่าการหักเหของแสงทำให้ชายคนนี้เขามองเห็นปลาอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงเพราะฉะนั้นตำแหน่งไหนบ้างล่ะที่อยู่ต่ำกว่าความเป็นจริงที่เขาเห็นตอนนี้เขาเห็นอยู่คอควายใช่ไหมกอไก่กับขอไข่นี่มันสูงกว่าดังนั้น โอกาสที่จะเป็นไปได้ก็คืององู นะคะ ที่ที่เขาจะเห็นเนาะเพราะมันเกิดจากการหักเหเนาะโอเคเรามาดูข้อที่เก้าต่อนะคะ นักเรียนเขียนอธิบายในความเข้าใจของเรานะคะ อ่ะข้อที่เก้าเขาบอกว่าเมื่อฉายแสงเลเซอร์เข้าไปในน้ำที่ผสมน้ำตาลปรากฏว่าแนวลำแสงในเบนดังรูปจงอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนักเรียนคะเรายิงเลเซอร์ในความเป็นจริงมันควรที่จะตรงมาเลยใช่ไหมคะ ปกติเลเซอร์ก็ยิงมาก็จะตรงเลยแต่นี่ไม่ใช่เราเอาน้ำ กับน้ำตาลนี่มาผสมผสมผสมกันอยู่ข้างในแล้วเรายิงเลเซอร์ปรากฏว่าทิศทางของเลเซอร์นั้นค่อยๆโค้งลงแล้วค่อยๆพุ่งขึ้นมาอีกแล้วก็สะท้อนออกไปข้างนอกตามทิศทางดังรูปนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมนักเรียน เพราะว่าน้ำผสมกับน้ำตาลเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันด้านบนจะมีความหนาแน่นน้อยที่สุดตรงบริเวณนี้นะคะด้านบนเนี่ยจะมีความหนาแน่นน้อยที่สุดส่วนด้านล่างนั้นจะมีความหนาแน่นที่มากกว่า อ่า น้ำผสมน้ำตาลจึงเปรียบเสมือนเป็นชั้นของเหลวที่มีดัชนีหักเหของแสงที่แตกต่างกันหลายๆชั้นเมื่อแสงเลเซอร์ของเรานั้น ไปที่ด้านบนแสงจะเริ่มเกิดการหักเห ค่อยๆเริ่มเกิดการหักเหนะคะผ่านชั้นเหล่านี้จนตกกระทบนะจนกระทั่งตกถึงพื้นกล่องแล้วเกิดการสะท้อนแล้วก็การหักเหผ่านชั้นต่างๆจนเคลื่อนที่ผ่านจากกล่อง ทำให้เราเห็นลำแสงมีลักษณะดังรูปนี้ค่ะ อ่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบ ข้อที่สิบ เขาบอกว่า ในตอนเช้าขณะเจ้าดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นจากขอบฟ้า และในช่วงเย็นขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ เพราะเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น นักเรียนคะ การที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์ได้ แม้ดวงอาทิตย์นั้นจะยังไม่ขึ้นจากขอบฟ้า หรือดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์เมื่อเคลื่อนที่ผ่านบรรยากาศ อาจเกิดการหักเหทำให้แสง ทำให้เราเนี่ยเห็นภาพของดวงอาทิตย์ปรากฏคนละตำแหน่งกับดวงอาทิตย์จริง นั่นหมายความว่าตอน ตอนเช้าที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น หรือว่าตอนเย็นที่ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วที่เราเห็น ก็คือเป็นภาพค่ะที่เกิดจากการหักเห ไม่ใช่ดวงอาทิตย์จริงๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ